แม่สุภาพยิ้มแน่ นี่ <laughs> เอานะครับแฟนๆพี่น้องเฮา นะครับที่มาร่วมยินดีเสียนุ่นกันเจบีกับบ้านตะเมื่อวานเนาะนะครับเซียวหักเซียวแพงโอ้บารมีป้าสวยงามเลยแม่หน่อยเอามาถ่ายรูปแม่หน่อยเอาฝั่งนี้ครับ ครับเดี๋ยวเด้อฟังอาจารย์เด้อเดี๋ยวเด้ออาจารย์เอาของแม่หน่อยพ่อเอกได้ล่ะอีพอมาพอมาพ่อเอกโอ้ยนะครับ ดีใจหลายครอบครัวเดียวกัน มาถึงไอ้พ่อเอกเนี่ยที่ก็ไอ้พ่อเอกเนี่ยเขามาน้ำมูเนี่ย
ขออนุญาตจับมากลางๆจับเข้ากลางๆครับ
พระเอกยืนฟังนี่มันนี่
จับมากลางๆ โอเคครับมองกล้องนะคัรับมองกล้องครับหนึ่งสองสาม
คร บ ครอบครัว
แนบกล้องนะครับแนบกล้อง
เดียวกัน นะครับพ่อเอกแม่น้อย นิลานะครับ อายุดีมีแห้งปังปังไปน้ำกัน สา เอาเฮงเฮงปังปังไปด้วยกัน แล้วทุกอย่างจะดีเองสาธุ เอาเฮงเฮงปังปังไปด้วยกันนะครับเอา แฟนพี่น้องซอยกันสนับเอาผู้ใดมาอีกปะเนี่ยอาจารย์ช้างก่อน นี่อาจารย์ใหญ่โอ้มอบให้ลำโพงไปเปิดฟังในครัวเรือนนะครับนี่อันนี้ราคาตัวใดอาจารย์ 4,500 ผู้ใดสนใจติดต่อได้เลยโฆษณาให้พร้อมเลย
สามเคียงกันไหมจะมาเลยไหม
สุดยอดหาโอ้มาเลยได้3เครื่องแล้ว
การใช้อาชีพ
สุดยอดครับก็อาทิตย์ตาก็ซื้อแล้ว ครับอาจารย์ช้างระบบเสียงสาวน้อยเพชรแพงฤดูกาลนี้นะครับทั้ง power ทั้งเสียงเบสกระแทกตับนะครับชอช้างมิวสิกนี่ โอ้ยมาเสียรุ่น
ความยินดี นะครับบ้านนี้อยู่เย็นเป็นสุขอยู่แล้วเฮงอยู่แล้วดังอยู่แล้วปังอยู่แล้วรวยนะครับ
นี่ เอาครอบครัวเดียวกันเฮงเฮงปังปังไปด้วยกันนะครับ
ตรงนี้เหรอเด้อหนึ่งสองสาม
เบนเก็บทุกรูปเนาะเบน ครับ เสียนนท์เจบี แม่เพื่อนพ่อแต้มเนาะ แม่วาดพ่อสนิท เอาขอบคุณหลายๆเอาผู้ใดมาอีกโอ้อาจารย์เด็ดจากวันเดอร์แลนด์นะครับพันธมิตรนี่หัวใจกับค่ายเพลงนะครับผู้ดูแลน้องเบลนิพาดานางเอกคายอ้อนะครับโอ้กับศิลปินดังน้องก๊อตเนาะ โอ้ผู้ร้องเพลงหลวงปู่ศิลาดังๆตัวนี้ อันนี้คือ โอ้สาธุครับสาธุครับ
หนึ่งสองสาม
ขอให้เจริญเจริญนะครับอาจารย์ครับจากเขาสารแลนด์เปลี่ยนเป็นวันเดอร์แลนด์เนาะ นะครับค่ายเพลงพันธมิตร นะครับที่ฮักแพง นะครับหัวใจของสาวน้อยเป็นแพง นะครับเพิ่นมีปั้นศิลปินไหมเพิ่นก็สิมาฝากไปสาวน้อยแพงคือจังน้องนัทสุรศักดิ์เนาะนะครับเอาขอบคุณครับอาจารย์เดี๋ยวกินข้าวได้เลยนะครับมาเดียวดูแลอาจารย์แดดด้วยมาเดียวครับเดี๋ยวอาจารย์นั่งโต๊ะเลยครับ ครับเดี๋ยวแขกผู้มีเกียรตินะครับทางด้านอาหารการกินนะครับผู้ใดมาฮอดแล้วเดี๋ยวผู้จัดการมาเดียวเพิ่นสิดูแลให้นั่งโต๊ะนะครับทานข้าวขอบคุณไปยังผู้ใหญ่บ้านชาวลิตหมู่4ด้วยนะครับผู้ใหญ่ดูแลพื้นที่อาณาจักรโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทีมงานฟ้าใส พร้อมครับนะครับครอบครัวมณีมาศพร้อม นะครับร่วมงานกันขอบคุณพ่ออาชิตานะเด้อพ่ออาชิตามาแต่เมื่อคืนพอดีพ่ออาชิตาก็ได้ ขอบคุณป้าหน่อยเนาะป้าหน่อย ลุงชัยโย พ่อครัวแม่ครัวเฮา เอาท่านเขา
สห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ทิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายา ทิสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
เดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังพระพุทธรูปเทิงๆ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวฟังเด้อ ยก
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ขึ้นมาจะได้ โยกขึ้น
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โยกขึ้น มันคนสิใหม่ควัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติ ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาปทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุสาธุวิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตังพุทธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพภยวินาศายะปริตังพุทธมังคลังวิปัตติปฏิภาหายะปัสสัมปติสิทธิยาสัพพโลกาวินาศายะปริตังพุทธมังคลังสาธุ
ทิตวานเมตังสมิตาภทันตา ภวิคิตจิตาปริตังปนัน ตุ สัจเจกาเมจรูเปคิริสิขรตเต จันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเม ตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเข เต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยะ คันธพนาคา ติทันตาสันติเก ยังมุนิวโรจนังสาทโวเมสุนัน ตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมภทัน ตา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิโยจักขุมาโมหะมาราสกัตโตสัมมังวะพุทโธสิกโตวิมุตโตมาราสปาสาวินิโมจยังโตภาเปสิเกมังจนะตังวินัยยังพุทธังวรันตังติรสานามามิโลกัสสนาขันจะวินาย
ใช่พอไป
กังจะตันเตนะสะเตชยสิทธิโหตุสัมพันตรายาจะวินาศเมนตุธัมโมทโตโยวิยาปัตตาตุตัสเสสิโลกา เอาลงออกมาล่ม มีแต่ความสุขนะสิ่งไม่ดีที่อยู่ในบ้านนี้จงหมดไปหนีไปหลีกเลี่ยงไป ให้รวยๆกันทุกคนที่มาขึ้นบ้านใหม่บอสโจให้รวยนะมีแต่รวยมีแต่โชคดีรวย ทำอะไรอีก หลวงพ่อแล้วคุณ ได้เอาแป้งมาแล้ว ไม่เห็นไม่เห็น วางที่ตั้ง
FC ครับไปรู้กัน ไม่
เก้าอี้ตัว เก้าอี้ตัว
ครับรอเรียกเชิญแม่เดี๋ยวผมอ่านลง
ป้าจะสร้างไหม ใช่เลยว่า บอกเก่าเลยมาเชิญครับเชิญครับ แม่สวัสดีครับ
แต่ว่าเบาๆเด้อ
รวยๆนะรวยๆปังๆค่ะ